ยามาดะอาซาเอมอน ชุเก็น เขาเป็นคนดังในคดีเมื่อหลายปีก่อน เป็นคดีตอนที่จับหัวหน้ายากุซ่ามาได้ และพยายามจะเค้นข้อมูล แต่หัวหน้ายากุซ่าคนนั้นก็ปากแข็งไม่ยอมปริปาก จนทางการได้เรียกตัวชุเก็นไปที่นั่น และบั่นคอลูกน้องและคนที่เกี่ยวข้องในตระกูลของยากุซ่าคนนั้นจนบอกความจริงในที่สุด จึงทำให้โชกุนที่เห็นเหตุการณ์พึงพอใจอย่างมาก และประทานดาบลือชื่อนามว่าฟุริบุตสึคาเนอากิ และชุเก็นไม่ได้มาที่ดินแดนสุขาวดีเป็นกลุ่มแรก แต่มาที่เกาะรอบสองเพื่อเป็นกำลังเสริม และเขายังได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีฝีมือดาบที่เก่งที่สุดในตระกูลยามาดะอาซาเอมอน เขาเป็นคนที่มีความมุมานะและตั้งใจฝึกฝน จึงขัดเกลาฝีมือดาบของตนได้อย่างเก่งกาจ และเขามีบุคลิกที่ดูพึ่งพาได้ ซึ่งก็เข้ากับความเก่งกาจของเขา จึงทำให้พรรคพวกสบายใจที่มีเขาอยู่ใกล้ๆนั่นเอง